แม่ครับเขาบอกแค่เกี่ยวกับสันหลังยาว ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สันหลังยาวทีวีกับกระผมสันหลังยาวเช่นเคยนะก็ มาอยู่กับเกม The Forest เป็นเวอร์ชัน Public Alpha นะก็คือ เวอร์ชันที่ยังไม่สมบูรณ์นะดูจาก interface ก็รู้แล้วแม่งแต่เห็นภาพกดก่อนกดเริ่มเกมกูก็กลัวไม่กล้าเล่นแล้ว นะก็ เหลืออีกเวลาอีกสี่วัน ครึ่งชั่วโมง ก็จะอัพเวอร์ชันเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง ตอนนี้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โอเคก็ไปลุยกันเลยว่ามัน มีอะไรมั่งน่ากลัวขนาดไหนยิ่งกลัวผีๆด้วย นะ โอเคจะเป็นยังไงก็ไปดูกัน กับ The Forest ดูหน้าซีดละ เราเล่นอย่างเงี้ยเล่นแล้ว หลีตา โอ้ยน่ากลัวโอ้ย ใช่ ใช่เหรอวะก็ทำใจอยู่พักนึงเหมือนกันกว่าจะได้แคสนะแต่ก็อยากอยากนะ <laughs> ความอยากชนะทุกสิ่ง โหลดดิ้งนานเหลือเกิน นะด้วยความที่มันยังเป็นอัลฟาอยู่ นานจังวะ โอเคมาแล้วครับตอนนี้เราอยู่บน เครื่องบินนะเครื่องบินโอ้ภาพสวย ว่าไงลูกอ่าลูกกอดเราอย่างนั้นเฮ้ยทำไมไฟนี้ไฟนี้ไม่มีใครมาเลย ดูหน้าหน้านั่นหน้าเราใช่ไหม ไฟนี้ทำไมไม่มีใครมาเลยบนเครื่อง ว่าไงลูก โอ้ยเกิดเกิดเหี้ยอะไรขึ้นเอาแล้วตกหลุมอากาศครับผมตกหลุมอากาศเดี๋ยวเสียงดังชิบหาย มันปรับเสียงได้ไหมเนี่ย โอเคปรับไม่ได้ก็ปรับไม่ได้ครับโอ้โหลูกลูกลูกกูลูกโอ้โหอะไรปลิวเข้ามาตกลงไปในป่าป่าป่ามะป่าหิมพานต์เหี้ยเสียงดังดังกว่าเสียงกูอีกไอ้ชิบหาย แล้วก็วูบ โอ้เสียงดังมากฮะ เฮ้ย มันคือใคร มันคือใคร เดี๋ยวจะต่อยมึง อย่าเอาลูกไปสิไม่ไอ้นั่นลูกกูอย่าอย่าเอาไปอย่าเฮ้ยเอาไปแล้วอยู่ใครอ่ะเมียกูว่าไม่มีแล้วเนี่ยเมียหาเมียไม่เจอ โอเคก็เราเริ่มจากการอยู่บนเครื่องบินฮะนั่นเรื่องแม่งไม่รู้เหี้ยอะไรเลยโอ้โหเลือดเต็มมือเลยครับ โอเคฮะ กด E ใช่ไหม E โอเคเราจะแดกเอา Air Hostess Air Hostess Hostess Air Hostess หน้าแม่ง โอ้โหตกใจนกครับตกใจ อย่าอย่าอย่าตกใจไป ดู item ตัวไอโอเค อ่า ว่าไงมีอะไรเก็บเก็บหมดฮะ เก็บแนวนี้ ของมีอะไรดีก็ต้องเก็บให้หมดนะ แอะตีหน้าแม่งอีกทีนึง โอ้โห ป่าช่างใหญ่ใหญ่โตโอฬาร เออแล้วเมื่อกี้แม่งบนไฟเต็มเลยอ่ะโอ้ยบนไฟไม่มีคนเลยอ่ะ โอ้โหแล้วกระเป๋าเพียบเลย บนไฟไม่มีคนแต่กระเป๋าเพียบเลยเก็บของครับเก็บของ เห็ดเก็บเห็ดด้วย เอ่อ ถ้าในเกมมันส่วนมากมันเป็นคนป่าใช่ไหมทางที่ดีนะฮะการเอาชีวิตรอดที่ผมคิดไว้คือ เราต้องอยู่ในที่โล่งแจ้งฮะอยู่ในที่โล่งแจ้งถึงจะรอดปลอดภัย หายห่วงเสียงแอดอะไรวะ อืม เก็บเก็บ เอ่อ เอ่อเอ่อเอ่อทำทำหาเหวอะไรได้บ้างเนี่ยไฟแช็ก ใช่ไหม เอ้ไม่ใช่อาหารนี่ไฟแช็ก เอ่อไฟแช็กอะ หรือหิน หินเหล็กไฟพี่โป่งไม่ใช่ โอเคว่าเราเอาไปเท่าที่จำเป็นดีกว่า นะเดี๋ยว โอเคเราต้องอยู่ที่โล่งแจ้งฮะตามความคิดผมนะ มันน่าจะมีโอกาสรอดมากกว่า ว่ามันก็โล่งไปนะ อืม โอ้โหอะไรเนี่ยได้อะไรมา ฮะ ผมคิดว่า อะไรวะเนี่ย เออจะรอดคืนนี้ไหมเนี่ย ไม่กล้าไปไหนเลย โอเคผมว่าผมจะ เดิน ดูแมปได้ไหมแมปก็ดูไม่ได้ไอชิบหาย มีอะไรมั่งเนี่ย เอ่อ ต้องหาที่ปักหลักฐานก่อนปักหลักปักฐานก่อนฮะ โอ้โหเสียงเหนื่อยไอ้เหี้ยเสียงเหนื่อยตัวเอง <laughs> มีเหนื่อยด้วยฮะมีหลอด stamina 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 เออ เก็บก้อนหินไปแม่งของเต็มแล้ว โอเคเราจะอยู่ที่ไหนดี มันต้องเป็นที่ที่ปลอดภัยมากเดี๋ยวผมจะเดิน ตามแม่น้ำไป ตกกลางคืนแล้วชิบหายชิบหายแน่นอนฮะ ไม่ต้องกลัว เอาเรื่องเงาอะไรวะเนี่ย เงาอะไรวะเนี่ย โอ้โหเงา เงาอะไร มีเงาตามตัวด้วยฮะ มีเงาตามตัวด้วย เงาอะไรก็ไม่รู้ นั่นไงเงาเห็นเห็นเงาไหมฮะ โอเคผมเจอทะเล ทะเล โอ้ ไอชิบหายตาย กระโดดน้ำซะหน่อย โอ้ ตายเลยแล้วมันอยู่ในไหนเนี่ย ชิบหายแล้วฮะ ว่าผมสวยแล้วครับตอนนี้ อยู่ในถ้ำฮะ ในถ้ำ เอ่อ ใช้ไฟฮะ ในถ้ำนี่เหมือนกับว่า เราจะเจอแม่งฮะ เจอแม่ง เจอแม่งแล้วแล้วเราจะทำยังไงฮะ โอ้โห โอ้โหเต็มเลยตอนนี้ เราต้องเดินไปทางไหนฮะ ผมเดิน เดินไปทางไหนไอชิบหายจิ้งจกกูยังกลัว ขอนอนมากเลยเนี่ย เออ เดินไปทางไหนได้บ้าง ผมเจอขวานฮะ หยิบขวานก่อนฮะมาสู้ฮะบวกนะบวกนะ บวกนะพูดจริงนะ บวกนะ บวกนะ ศพเหรอศพศพนี่ศพตีตีหน้าศพฮะฮะเกิดที่อะไรขึ้น ผมต้องเดินไปใช่ไหม เดินไปใช่ไหมแล้วเดินทางไหนวะเนี่ย โอ้มองมองทางแทบไม่เห็นวิ่งฮะวิ่งวิ่ง วิ่งฮะไปทางไหนไม่รู้แต่วิ่งก่อน วิ่งก่อน วิ่งทางไหนวะ ทางไหนวะคานเข้าไปเอาคานคานเอาคานคานเอาคานอ่ะ อ่ะย่องไปวิ่งฮะวิ่ง ศัตรูไม่กลัวฮะวิ่งอย่างเดียว วิ่งฮะวิ่งใครมาวิ่งโอ้โหวิ่งไม่ได้ชิบหาย stamina มึงจะ น้อยไปไหม ชิบหายแล้วครับ ผมเจอความชิบหายครับตอนนี้ไฟแช็กก็จุดไม่ติดครับ ชิบหายครับ ชิบหายแล้ว เหมือนกูจะโดนเล่นแล้วอย่าอย่าอย่า อย่าอย่าเข้ามา นั่นไงผมได้ยินเสียงวิ่งแล้วอย่านะกูจะไม่หันไปมองพวกมึง จะไม่หันไป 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 ผมจะไม่หัน มันเป็นการ ลดความกลัวที่ดีที่สุด แล้วผมก็คลานเข้าไป อย่าอย่าตามมา อย่าตามมาได้โปรด ได้โปรด ได้โปรดอย่า อย่าตามมา รู้สึกว่าทางออกมีทางเดียว ผมอยู่ในไหนเนี่ยอยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ที่ไหน เปิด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 สิเออ เย้ผมเจอทางออกฮะเจอทางออกแล้วเจอทางออกแล้วเจอทางออกแล้วโอ้โหผมรอดมาได้ครับรอดมาได้ ทำแม่งน่ากลัวจุงเบย ถือว่าผมโชคดีฮะผมเห็นคนอื่นเล่นก็ นะเจอเต็มไปหมดแต่ผมโชคดีที่ผมไม่เจอในถ้ำลูกกูเจอแต่กูไม่ได้ดูวะ โอเค ไม่เจออะไรเลย เอ่อ ไปไหนดีตอนนี้ หาที่ปักหลักเหมือนเดิมจะไม่อยู่ใกล้ถ้ำน่ากลัว เออ เราต้องย่องฮะย่องย่องไม่ใช่ละ เจอก็ต้องวิ่งฮะอย่าย่องย่องไม่ดีนะเจอแล้วต้องวิ่งเลยโกยโกยอย่าหันไปมองเราต้องไม่หันไปมองอ้าวทำไมกูได้ขวานอันเดิมแล้วเนี่ยอ้าว อ้าว อ๋อมีขวานสองอันใช้อันนี้ดีกว่าอ้าวบักบักฮะเป็นขวานคู่ ไอ้ยังมีขวานคู่ด้วยแม่งสุดยอด มึงเทพมาก เกาหัวเลย เออ รู้สึกของก็ไม่โดนขโมยไปนะ มีโซดาแดกโซดาได้ไหม อ่าตามิน่าเพิ่มแล้ว โอ้โหผมเจอที่ราบครับ เจอที่ราบฮะเหมือนจะมีหลังคาอะไร หมู่บ้านพวกแม่งหรือเปล่า โอ้โห เฮียครับเฮีย เฮีย เฮีย เฮียเจอเฮียด้วย ไม่นึกว่าเกมแบบนี้จะมีเฮียกระต่ายไม่เอาเราไม่ฆ่ากระต่ายผมฆ่าเฮียก็พอแล้ว นะได้เนื้อเฮียมาแดก ผมคาดว่านี่จะเป็นพวก กรงขังแน่เลย นะ หรือเป็นบ้านพวกมันก็ไม่รู้ โอเค เอาเป็นว่าแถวนี้ก็โหแล้วหญ้า ไอ้เหี้ยหญ้าอย่างกับโนอา แล้วเรื่องมันเป็นยังไงวะเกมเฮียเนี่ย อ๋อ Survivor Book โอเค โดมี แล้วมันคราฟยังไงวะ Shelter อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ เล่นน้ำได้ไหมลงไปเล่นน้ำ ฮะ ไปทางนู้นไม่ได้เหรอ ไปฝั่งนู้นไม่ได้เหรอ ไอ้เหี้ยได้กูว่ายน้ำเออ โอ้ my god อยู่ได้หนึ่งวันฮะอยู่ได้หนึ่งวันสุดยอด ผมอยู่ได้หนึ่งวัน แล้วก็จบฮะ โอ้จบยังง่ายได้ โอเคก็ ผมอยู่ได้หนึ่งวันนะไม่เจออะไรเลยแล้วก็ไม่ได้สร้างเหี้ยอะไรด้วย ก็ มาแคสให้ดูกัน นะก็เอาไปก่อนวันหนึ่งเดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำเพิ่มขึ้นอีก ผมก็จะทำเป็นสถิติสถิติไปก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะสร้างเริ่มสร้างบ้านแล้วนะก็ เอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน เป็น first play นะ ไม่เจอตัวเหี้ยอะไรให้กรี๊ดเลยแค่เหี้ยก็ตกใจแล้วโอเคก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าฮะกับ The Forest เวอร์ชัน Alpha ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมนะครับถ้าเกียจสันหลังยาวสวัสดีครับบ๊ายบาย